ห้ามงกุฎห้าเสียงจากผู้หญิงทั่วโลก ไม่ใช่แค่เวทีประกวดนางงาม แต่คือสนามที่ความงามความกล้าและความคิดต้องเดินทางเคียงข้างกัน Miss World ความงามที่มาพร้อมจุดมุ่งหมาย เวทีนางงามระดับโลกที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อตั้งโดยเอริก มอรีและบริหารต่อโดยจูเลีย มอรี ภาพจำคือความสง่างามและโครงการเพื่อสังคม ผู้ออกแบบมงกุฎคือเดวิด มอริส แบรนด์เพชรจากลอนดอน มงกุฎนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันสะท้อนคุณค่าภายใน Miss Universe จักรวาลที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้อง strong เวทีที่ค้นหาผู้หญิงยุคใหม่ที่เป๊ะทั้งความคิดและทัศนคติ ปัจจุบันบริหารโดย เจ เค เอ็น Global Group จากไทย ผู้ออกแบบมงกุฎมูฮาวาด มงกุฎ Force for Good ที่ฝังเพชรและ sapphire กว่าร้อยกะรัตบอกเลยว่านี่คือ power ที่ใส่ไว้บนศีรษะอย่างแท้จริง แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะได้สวมมงกุฎที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นครั้งแรก โดย Jewelmer แบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงของประเทศฟิลิปปินส์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล เวทีเพื่อหยุดสงครามและเปลี่ยนโลก เกิดในไทย โตไวระดับติดจรวดภายในไม่ถึง สิบ ปี แนวคิดชัดเจน Stop the War and Violence ผู้ออกแบบมงกุฎ จอร์จวิทเทล มงกุฎที่เปล่งประกายพร้อมเปล่งเสียงจากผู้หญิงผู้กล้า Miss International ความอ่อนโยนที่เชื่อมโลก เวทีที่ไม่ได้เน้นแค่ลุคแต่เน้นจิตใจ จัดที่ญี่ปุ่นและถูกเรียกว่านางงามนานาชาติ ผู้ออกแบบมงกุฎ Long Beach Pearl ความเรียบหรูของมงกุฎนี้บ่งบอกถึงสันติภาพแบบหญิงสาวญี่ปุ่นได้ชัดเจนที่สุด Miss Supranational น้องใหม่ที่มาแรงเหมือนรันเวย์แฟชั่นโชว์ เริ่มในปี สองพันเก้า ที่โปแลนด์ แต่ตอนนี้ติดลมบน จุดเด่นคือเวทีอลังการ นางงามมีพลังบนเวที ผู้ออกแบบมงกุฎริคาโด พาทากา จากเม็กซิโก ดีไซน์มงกุฎล้ำไม่แพ้แฟชั่นโชว์ระดับโลก ห้ามง ห้าแนวทาง ห้าพลังหญิง แต่ทุกเวทีมีจุดร่วมเดียวกัน ใช้ความงามส่งเสียงที่โลกต้องฟัง และอย่าลืมว่าผู้หญิงไม่ได้มาเพื่อแค่ครองมง แต่เธอมาครองใจโลก รอบหน้าจะพาไปดูอะไร อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ